ຊື່ๆจริงๆชื่อมันน่ะเล็กตัด
อันนี้คักกว่าเนาะพี่น้องคักกว่าผ้าอีก เจ้าซื้อ
หัวอ้ายธงเพิ่นวัตนาง
แตน
แตนแตนแตน
โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ โดยมาพบพ้อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ้อมื้อนี้ก็มาเฮือนในทงพี่น้องเนาะช่วงแลงๆหน่อยหนึงพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็หนาวๆแหละพี่น้องเนาะเปลี่ยนบรรยากาศแล้ววันนี้ก็มากะว่านี่ตอนแรกว่าสิพากันอันทางเบื้องพุ่นพี่น้องเนาะทางตู้เพิ่นพุ่นแหละเพราะว่ามันหกเนาะย่านงูยังขึ้นมาแหละและบัดนี้มันห่มแล้วก็เลยสิพากันเฮ็ด ก็บ่ฮู้ว่าสิมีแนวตัดหรือบ่เนาะก็มีแต่แนวตัดอันน้อยๆหั้นแหละ อันแนวตัดต้นไม้บ่หรือว่าตัดหญ้าเนาะซื้อมานะ เลยสิมาตัดพี่น้องตอนแลงเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยเนาะว่าเฮ็ดได้หรือบ่ ย้านมันตัดบ่ได้แน่หั้นนะ โดยพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมากะ เดี๋ยวไปเบิ่งกบเพิ่นก่อนพี่น้องเป็นจังใดเนาะวานนี้เห็นเพิ่นเกลือหัวอาหารอยู่พี่น้องช่วงแลงๆเนาะ มื้อนี้ก็มาช่วงแลงคือกันพี่น้องเอ้ยยามแลงแหละบดๆเลย มี FC เม่นว่าให้เอาอันผักขะแยงมาใส่พี่น้องเนาะบอกไอ้ธงเพิ่นอยู่พี่น้องใหญ่ไวๆเนาะผู้ เล่นอยู่ถ้ามีผักขะแยงนี่แบบมันสิส้นเนาะพี่น้องเนาะส้นแดดอีหยังนี่แหละ คักได้นี่บอกให้ไอ้ธงเพิ่นเอามาใส่อยู่ มันสิบ่มีหม้องส้นเนาะพี่น้องมาส้นอยู่นี่กบก็ได้ <laughs> เดี๋ยวสิบอกไอ้ธงเพิ่นให้เอาผักขะแยงมาใส่ คักได้นี่ ใหญ่ไวเนาะพี่น้องถ้าว่าเฮาเล็งหัวอาหารนะให้คักแหละโอ้ กบ เพิ่นซื้อมาตอนแรกๆนะป้าน้อยกว่านี้อีกเนาะ อันนี้ก็ใหญ่เติบเลย โอ้ พอได้กินพี่น้องเอ้ยกบก็ได้ เวลามันใหญ่หั้นนะอันนี้เราก็เลี้ยงไว้ก่อนเนาะปันน้องปันแม่กินเวลาใหญ่ก็ไอ้ธงเพิ่น <laughs> ลงทุนเกือบ400,000 500,000พู้นแหละพี่น้องเอ้ย มีต้นขอกต้นขายเนาะเพิ่นมาปลูกไว้นี่ มื้อนี้ก็ช่วงแลงๆเลยค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำเติบแล้วเนาะ ไอ้ธง อ๋อสบายดีได้ธง เลย เด็กน้อยเพิ่นก็เลิกโรงเรียนมาพี่น้องทั้งพุ่นแล้วเนาะเพิ่นเลิกโรงเรียนมายามแลงเด้เพิ่นก็เลยย่างมาหาอ้ายเพิ่น น้องทิ้งโทยเพิ่นมีหมู่เด้ เพิ่นก็มาหาอ้ายเพิ่นอยู่พี่แหละ เด็กตัดเพิ่นอาจจะแบบนี้หั้นแหละเนาะเด้ คือสิประมาณนี้ เด็กตัดน้อยๆ เดี๋ยวสิมาเบิ่งว่ามันสิเฮ็ดได้หรือบ่เนาะ ไปบัดนี้ ไปตัดหญ้าอยู่นอกคุณเอาพี่น้องเลย ไปเลยไปเลยเอาอย่างพันกันเลย
ตัดหน้าอยู่เนาะ สบายดีเด้อ
<laughs> สบายดีบ่ได้ <laughs> สบายดี
บ่เป็นหยังดอกมือเพิ่นค้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง
สิจับไว้ทั้งสอง จับสองคนเลย
อ่านได้นะ
อย่าอ่าน
อุ้มกระเป๋าไปแล้วเพิ่นก็
ไปเลย
อ่ะสบายดีเนาะเปิดถูกกล้อง
โดย
สบายดีเด้อ สบายดีสองเถื่อไปให้ออกไปเลย
ให้อาเฮ็ด
จากแดดๆน้อยๆหนึงแต่ก็บ่เป็นหยังไอ้ธงเพิ่น
เฮ็ดจังได๋นะ บ่ มีผ้าเนาะ
บ่แดด
บ่แดดไปซั่น
เห็นแบบนั้นบ่
แม่น
บ่มีผ้าเด้อค่ะ
มันข่าวอยู่บ่ไอ้ธงนี่
บ่เข้าเลย
ถึกแท้ต้องเงินตัด
ตัดได้แต่อันนั้น
เอาผ้ามาตัดนำกันคือสิค่ะ
อืม เยอะ
ตอนนั้นก็พากันอนามัยแต่ข้างนั้นตัดแต่ข้างนั้นข้างนี้บ่ได้ตัดมัน
เดี๋ยวนี้มันจะหกนั่นเนาะ
เพราะว่ามันค่ำก่อน
ตัดตัวนี้ไปฮอดตู้แล้วก็ตัดตัวนั้นต่ออยู่ใน
ได้บ่ อันนี้ก็ได้อยู่เนาะมีผ้าอีกอันหนึ่งก็คักแล้วตัดนำกัน ไปหาผ้ามาไปอันหนึ่ง
แดดๆแน่เนาะ ระวังงูเหี่ยวในเด้อไอ้
ไอ้ธงเพิ่นทางเนี่ย ทางต้นไม้ยังเลยเนาะ
เอาแนวแกบตัดเอา
นี่เล็กตาถึง
นั่นพ้นเอาไอ้ธงคันนั้นมีแนวอันนั้นเนาะ แนวพ้
นี่เล็ก
นเล็กตัดหั้นนะ
เอามีด ผ้าวะ
นี่มีค่ะ อันหนึ่ง ขาวไปเลย
เปลี่ยนก็ได้เด้อคันว่าเมื่อย เปลี่ยนกันตัดเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ขาวเนาะ
ผ้ากับบ่เข้าบ่
ไว้แบบตัดพืช เราบริตัดพืช มันแบ่งมันแหละเลยค่ะ นี่เป็นน้ำ นี่อันนั้นตัดค่ะ ไปลองตัดดูในวงค่ะลองค่ะดู
เอาได้ตัดลงมา
ลองเบิ่ง
เอิ้นว่าเล็กตัดเอา
ตรงนี้บริค่ะ อันนี้ขาวกว่าค่ะอี
ก็เอิ้นว่าเล็กแกบติ
เรียกยังก่อน
ซื่อๆจริงๆคือมันน่ะเล็กตัด
อันนี้ค่ะกลัวนะพี่น้องค่ะกลัวผ้าอีก เดี๋ยวสื่ออะไรก่อน ค่ะ ตัดอันนี้ค่ะ
แต่ว่า
ข่าวได้ มันกับตัดตัวใหญ่ตัวใหญ่บ่ได้บันไดได้ตัวนี้เนาะ
ข่าวเลย
บ่ข่าวจังซี่บ้าน ตัดพออันมันเป็นเนาะ
พอมันเป็นนั่นบอน หัวไอ้ธงเพิ่นบนตะนาง ตะนางหัวเนาะ
มาตัดตัวเองนะ ปวดไปเลย
ถ้านั่นบ่ได้กันบ่นั่นก็ได้จะได้
เอาพานี่
อันนี้ขาดตัว บ่ขาว ตัดทางนั้นมาเนาะ
แฟนไปแน่ละบาดนี้
กินได้บ่วะมา
ได้ปะจัง
นี่คือหมากอันนั้นเนาะคือหมากคือแห้
บ่ มันหีคันๆเลย
เออเป็นน้อย
ออก
ไปแห่บ้านใดอันนี้มันเป็น
ออกคันๆ
ๆไม่ยานดิเนาะ
มาตุ้มแย่เลย
แม่นบ่
คันๆนี่ค่ะเนาะมันถือนะ ดินก็เขาแต่บ่มาอยู่แล้วหกเบิด
มาตุ้มแย่อยู่ในเฮือน
เอาเดี๋ยวเขาอยู่ในตลาดในห่ม
เดี๋ยวทำ
อยู่ในห้องนี้น้องเลยโอ้สบายเลย
<laughs> โยกะ
คิดในหัวเนาะ ข้างหลังจะได้ตัดได้บ่
ปกติก็มีแต่หัวอยู่เฮือนยังหัว
ไม่ต้องมันใหญ่ๆนะ ว่ามันจะหัวเนาะข่าวเป็นไงผม
ไอ้ทงบ่ได้ไปกินนั่น ขวดกิโลน้ำแซ่บแซ่บ
บ้ากินแล้วแล้วมาบอกโซ่อีก
<laughs> โอ้ยกินอิ่มแล้วจังมานั่นแล้วเนาะตอนมันย่างยัน
กินอิ่มเลยจะมาว่าใช่
ตอนมันย่างยันบ่อิ่ม <laughs> กิโลบ่หลายปานใด
มือว่านนี่ได้หลายเติบแต่ว่าบ่ทันเด็กน้อย
แฟน เป็นไรเติบเลยพี่น้องทางนั้นเนาะทางข้าง โตน้ำไม่ทงตัดนะคะค่ะ มันขาวกว่าผ้าอีก ย่านเลยเนาะ <laughs> ย่านเลยเล็กๆนี่ อย่าหนีมหันหลาย ขาวค่ะ อันนี้เนี่ยซึ่งจะคู่บนหนีออกเลย
ดึงออกก็ได้ตินะ
นอนเลยเด้
นี่แหละ
มันบ่เบิด
มันคันเหมือนกับทุกคนเนาะ
มันกิน คน มันยังบ่ทันแก่ มันแก่มันคัน
เป็นมาเห็ดช่วงแดดๆใช่ไหม
อืมหนาว
แดดได้ไหมเนี่ย แดดไม่แห้ง ค้างล้ำเนี่ยที่ พัน
ทางอยู่
ของ มีพันเอาในนี้
ตัวมันใหญ่ร้านมันตัดบ่ได้เนาะ
พันลงแบบนั้นแหละ
มันใหญ่แล้วมันตัดบ่ได้
แล้วก็ให้มันนั่น ให้มันถูกแดดแล้วก็มันแห้งไปนะ
พันรถตอน
เฮ้ยถืออันนั้นได้ถือกัน
ถือเล็กนะ
ตะนางได้ ยันนั้น
มันบุ่มแล้วมันขาละ
ยันผ้าเขียวแหวง
มันพันมัน
ทันแล้ว
มันออกไปทั่วไปนี่ดิ
ต้องฝุ่นแล้วมันนี้เนาะ โอ้
น้ำอย่างอันนี้นะ
เดี๋ยวคือกบอันนั้นเลย
เออ เออเออแตน
อืม
เต้นเต้นเต้น
เออ
อืมมันเจ็บอ่ะ ว้าวบ่ถือ
เต้นต่อในทุ่งคนเนาะ
แฟนต่อ
ไม่ใช่นะ
ข้างบักใหญ่นี่บ่จักอะนะ
กินผ้าไปเลย
ขอให้กบไว้
ยีสาระมันยีสาระหางมัน เว้นหางมันเถอะ
บอก
เพิ่นว่าผิดโอ้ยเนาะ
บอก ไม่ใช่ผ้านะ ข้างใหญ่บ่เจ็บบ่
อุ้ยอันพันไปไก่มันซะเนาะ
อ๋อ อืม อืม กินหางมันนะ
กินหางมันแล้วบ่เห็นหางมัน
ป้าเบิ่งดูนะ เบิ่งดู
เอานั่นเอาไข่มันใส่บนมันต่อทันดิ
อืม แดงหมดเลย ไปเอาผ้าเอาก่อน เอาผ้ามาบ่ได้ทำบ่จัง
เจียวได้ผู้แม่มันน่ะ
บ่ฮู้ว่ามันมีอยู่หั่นเนาะเพิ่นไปทางอยู่หั่นผัดถือมันต่อซะ
มึงเนี่ย แม่สามสี่โตผู้
อันเอาผ้าออกมาก่อน
แต่ละหางมันนะ
เอาออกบ่ได้บ่ว่ามันสิต่ออีกบ่ คือสิใหญ่
ไอ้ทงยัน ก้มใส่ขากหลายเอาเนี่ย
คือ
นี่มันนะ
สิหางมันอยู่แถวนี้แหละ เอาไปซูนหางมันมันเลยตอด
ใช่หางมันนะบ่เห็น
ขอยแห้งแหลนไป แหลนไปหอนนอกพู
ตัวพันหางมันลงแล้วประจำ
หาเบิ่งเลยกินหางมัน
กินหางมันแล้วก็เข้าดอก แล้วก็เอาไข่มันได้ใส่บนมันตอด
โอ้ย
คือว่าเอาแม่ผึ่ง เนี่ยวะ
กำลังทางอยู่คักๆเนาะมาต่อซ้ำพี่น้องเอ้ย
แตน แม่เพิ่งอยู่นี่
แม่แต้นหั่นแหล้ว
พ่อก็บ่ถึง
เด้ ทางมาหอดตั้งแต่พุ่นแล้วเนาะแปลนเติบแล้ว
มันสีทางไปต่อคือ
แถวนี้ก็ทางบ่
แต้นทำอยู่เหมือนนั่นเนาะ มันหกลายเนาะมีแต้นมาอยู่ครับ แต้นมาผักให้
มาหาทาง
มาเห็นทางอยู่โอ้ยเนาะว่าว่ายากเลย
ว่าบ่ถือซ้ำ
จับจับ อย่าขังเด้อจับ
อยากหายเลยวะเจ็บนะ
โอ้แดงเลย สิตีเอาบ่บัดนี้
มันตอดมือ
เด้อไอ้ธงเด้อ
มันบ่ตอดแต่บ่ โอ้
โอ้หางใหญ่นี่
หางใหญ่บ่
ใหญ่
ตีแห้งๆเลยมันจังบ่จะนั่นเดี๋ยวมันตอดได้ มันตอดมือเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มันอยู่ข้างนั้น
บ่เห็นเฮาบ่เห็นเนาะเฮาไปซูนหางมันคือว่าแหละ
ตัดอยู่ดีๆไปตอดมือซะเนาะซูนทางมัน
เห็นบ่ กำลังทางมาฮอดนี่แหละพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้
บ่ เต้นลาย <laughs> ตีคักตีแหน่เลยอันนี้
เว้ยมันมาแล้ว
<laughs> อย่ามันตอดเนาะ ปบเลย เห็นบ่ แม่มันนะ
คือว่าเพิ่นว่าหังเบิ่งใหญ่เห็นบ่หังมัน
อยู่ในหันบ่จักมันหกเนาะพี่น้องข้างนี่ก็ได้ต้องเลยทางมาหอยพุ่นไปถึกแตนตอดก่อนเลย ทางไปหอดในพุ่นแหละ
แม่มันอยู่ข้างนั้น
อย่าพาเอิ้นห้ำเขาไปอยู่ในก่อนไว้
ทางไปเครื่องนี้ก่อนเนาะ
เออลินไปใช้เลยลินนะ อย่ามาใกล้เด้อแตนต่อเด้อ
อยู่มันย่ออยู่แม่มันย่อ
หำอย่ามาใกล้แตนยังบอกอยู่ โอ้ยเนาะ
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันลักลี่อยู่ในหันเนาะเพิ่นทางพอดีถือมือเพิ่นได้บ่หางมันนะเบิ่งดู
โอ้
เออป้อหางใหญ่แท้
หางบักใหญ่หนึ่งเอากินกิน
จะพอแล้วสิเนาะ กินก่อนเออเอาหางมันบีบใส่ บีบใส่ก่อน
เอาไข่มาแล้ว
ไข่มันใส่มันก็เศร้าดอกเจ็บบ่
ป้า
เจ็บเลยเนาะมันจนแดง
ขอแน่ขอแน่แล้วกันเนี่ย
<laughs> อยากกิน
ให้กินหางแตนพี่น้อง
นะ
เอาหางมันถูใส่มือก็เศร้า จนแดงเนาะ ถือเจ็บโตซ้ำ <laughs> ทางปลาเจ็บโต
เจ็บมือบัดนี้ ใส่เพิ่งดู
กินมันพอมันจะหาย
กินนั่นเลยมันจังเศร้า แซ่บบ่ มันบ่
แซ่บ
เด็กน้อยมาใครแต่มันบ่ตอดเนาะเพิ่นมักขึ้นมาลิ้นอยู่นี่เด็กน้อย
แม่น
พากันมาลิ้นอยู่ในนี่มันหกก็เลยทางซะวะ
เดี๋ยวไปถึกหางมันบ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเขาบ่ได้อยู่เขามัน
เขาขึ้นเทิง
ตอนนั้นได้เฮยอยู่ในเตียงนะ
หางมันใหญ่เนาะ
ข่อยบ่หรือไผถึกมันตอดนะ
เอาตีนไปซูน <laughs> ตอดนะ
เป็นอะไรไอ้ธงเจ้าเจ็บแล้วบ่
<laughs> เจ็บอยากเจ็บหันเขาหัวใจผู้ใดมันตอนนะ
อืม
เด็กน้อยแห้งเจ็บถ้าไปตอนนี้
ส่วนต่อตากับตาตูม
<laughs> ตะไลมือยังบ่เช้า กินหางแตนเสยเนาะเพิ่นก็เนาะ แตนเป็นไรเติมแน่พี่น้องเอ้ย มาประมาณนี้แหละ ทางเนี่ยพี่เข้าไป แนวตัดหญ้าเพิ่นก็คักอยู่ ผ้าไอ้บ่เข้าบันได
พอดีแฟนไปแน่บัดนี้เนาะ แต่บิดหก
เป็นยังบ่ได้ผ้าออกมา
เอาออกมาได้อยู่บ่ได้อยู่ติตีเลย
มันหนีไปแล้ว
หางมันก็
ให้บอกให้มาตอดก่อนเนาะ
มาตอดแล้วก็กินหางมันแล้วเนาะ
เอาหางมากินเลยเนาะ
พี่น้องเอ้ย
เหมือนกินหาง
เอาไปกวนมันก่อน
บรรยากาศช่วงแรงๆเด้อพี่น้องเอ้ย
โยกอะ หัวเฮาเนาะว้าว
อากาศดีๆเนาะ เงียบเหงาอยู่แล้วทางพี่กะบ่ค่อยคนอยู่
สายเข่าเลยทั้ง
บ่
สายพันเลยแป๊บนึงครับ
แดด
ไปเบิ่งก่อนก็ได้
โทรศัพท์พันแล้ว
เด็กตัดนี่ก็หักอยู่ ตัดไปอันนั้นอยู่ แต่ว่ามันบ่อยากเข้าไปเลยเนาะมีแนวคนคือสิดี
ฮัลโหล
รูปหน่อย
อยู่เพื่อน ปนางโทรมาให้ไปแจกเพื่อน
พอดีแหละคำเลย แตนกระตอดเนาะสิได้อยู่บ่แล้วบัดนี้ <laughs> เจ็บบ่จ้ะเอาผ้าออกมาดูนะได้บ่ เอาออกมาก่อน เพิ่นตีห้างมาแล้วเนาะบ่เป็นหยังดอก
เช้าอันใส่ไข่มันเลยสิเช้าติ ตัดต่อ
ตัดต่อ อยู่ในหันเนาะมันหกพี่น้องไอ้แบบนี้แหละก็ย่านงูอีหยังเข้ามาเฮือนเฮา ทางนี้นะหกหกได้ดินพระเจ้า
เจ็บมือไม่เท่าไรแต่เจ็บใจดิ
<laughs> เจ็บมือบ่เป็นหยังวะ โอ้ยมือบ่เป็นหยังดอกไก่หัวใจอยู่ <laughs> เดี๋ยวก็เศร้าแหละ
เจ็บมือไม่เป็นไรเจ็บใจย้อนเขารักนี่ดิ เจ็บใจเขารัก เขารักแล้วเขาหลอกเขาหลอกให้รัก
นี่ก็คือการแล้วนี่หกหกอยู่ เด็กน้อยหมักมาลิ้นในกล่องตารางนี่
อยู่น้ำหัว
โอ้ยเขาหนไม้ฉันนะ
นี่ได้ทงยังบ่ได้ไปซะเลยนี่
ทางว่ะ
ยังบินวนไปวนมา
ไปวนอยู่อะไรเดี๋ยวมันสิตอดหัว
<laughs> เป็นทางทางข้างเฮือนนี่เนาะ
โอ้หมดนี้เลย
เอ้าคิดว่าสิอย่างไปเบิ่ง
ใส่กันเลย
ไข่บ่
ครบเลยเนาะ
จนแดงเนาะพี่น้องเดี๋ยวก็เศร้าดอก
เอามาแนวนี้นะ
ใจเย็นๆ <laughs> เย็นๆ เจ็บเนาะ
เจ็บเครื่องอ่อนแขนเลย
มันเจ็บแห้งนะแต่ตอนนะ
แถวนี้ก็ต้องมึงนำเด้อ
เพิ่นตัดมาฮอดนี้แล้วพี่น้องบัดนี้เนาะ ตัดฮอดในพี่แหละ ตัดแต่ทางนอกคุณมาเนาะหางแตนพี่น้องก็เลยมาพี่ก่อน มันยังบ่ทันนี้อยู่
ก็ไปเบิ่งอยู่นี่ยังสามแม่อยู่ อันบินไปบินมาอยู่
ทางนี้นะบ่ได้หกปานใดทางนี้เนาะมีแต่แถวนี้แหละนี่กลับในนี้ แบบ มันขึ้นเนาะพี่น้องทางในก็แป้นแน่แล้ว มีแต่ทางข้างเฮือนบัดนี้หก อยู่เบื้องดินเขาเจ้า
สุดท้ายยังมาผลเนาะเพิ่น
เลขตัดถึงเขา
มันสิเข้า
เมีย
<laughs>
ขอมีอีกเลย
เขามีแน่วะ <laughs> น้องทิ้งเขาไว้เนาะ อยากกินต้มบ่
น้องดีก็โทรมาเอาหมี่มาให้เขากินหน่อยเด้อ
อันนี้ก็ต้นมะม่วงเพิ่นเนาะว่า บ่ยังบ่สูงเลยพี่น้องแต่เตี้ยๆนึงเนาะ มะฮุ่งก็ดกๆ
ว่าสิตัดแค่มองตู้นั่นมันไป
ไปกลับคืนซะ แปลนละเด้ ปัดตอนอันนั้นจะไปตัดอีกทางหุ่นนะ ทางนอกโห <laughs> สั่นเลย
ใช้ผ้ามันดิ
มือ เอ้าผ้าคือเปล่าอยู่พุ่น
เอาผ้ามันใช้ผ้า
เจ็บบ่ ทางนั้นนะเฮ้ย ให้ปลาไว้
เอออยู่เทิงบ่
เด้เนาะพี่น้องเอ้ย กะทางไปแป้นลายเติบแล้วบัดนี้กะดีกว่าบ่ทางเนาะ ย่านอีหยังขึ้นเฮือนพี่น้องเนาะค่ำเลย เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปแล้วเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี